สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลา สิบสอง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับข้อมวยห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังนะครับมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์ก่อนนะครับขึ้นชกกันในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับศึกมวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรมงคลวอมวยไทยจอมบึงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์บอลสิทธิ์ยอดธงพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่ก็มาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับคู่ที่ความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะได้ลอยกว่านิดๆนะครับเรทนะครับเรทล่าสุดนี่หลังชั่งนะครับเรทหลังชั่งนี่อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์บอลเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสามที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์บอลเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสามดูว่า ปะทะกับมวยดีๆมาเยอะกว่านะครับถึงแม้ว่าสามฟอร์มหลังจะแพ้รวดเลยนะครับแต่ว่าปะทะกับมวยดีๆมาเยอะกว่านะครับฉะนั้นเรทเปิด สามสอง อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์บอลนะครับวันนี้ผมก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์บอลสิทธิ์ยอดธงนะครับเรทเปิดเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองหลังจากชั่งเสร็จนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงคือชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินยางดำพุ่มพันม่วงนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าฝ่ายแดงชาติพิชิตมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่ง ร้อยจุดหนึ่ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินยางดำมาหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินยางดำนะครับดูว่าได้ลอยกว่านิดๆนะครับเรทนะครับเรทอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินยางดำเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองนะครับดูว่า ช่วงหลังนี่ฟอร์มยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสดมากๆเลยชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่มีเสมอหนึ่ง ชนะหนึ่ง แล้วก็แพ้หนึ่งนะครับฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่านะครับสามฟอร์มหลังสี่ฟอร์มสุดท้ายนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็เป็นนักมวยประเภทอาวุธหนักแรงนะครับเปิดเกมอาวุธหนักแรงแต่ขาต่อยหมัดนะครับลุ้นลุ้นได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับเข้าก่อนดูได้เปรียบนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยางดำพุ่มพันม่วงดูว่าฟอร์มดูดีกว่าร่างกายดูดีกว่าเคลื่อนไหวร่างกายเป็นประจำมากกว่าด้วยนะครับเพราะว่าฝ่ายแดงไฟสุดท้ายชกไว้ก็ เดือนธันวาคมปีหกสามปลายปีที่แล้วเลยนะครับเท่ากับว่าเรือเรือเวทีไปสิบเดือนเลยนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินเคลื่อนไหวร่างกายเป็นประจำมากกว่านะครับแล้วก็ได้ลอยกว่านิดๆ บวกกับฟอร์มที่สดกว่าด้วยวันนี้น่าจะเอาชนะไอ้เจ้าชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้นะครับเรทเปิดสามสองที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยางดำมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยางดำพุ่มพันม่วง ส่วนคู่ที่สามครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก้องชัยชนะดอนเมืองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินฉลามดำนายกวิทย์ทุ่งสงนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับมีการปรับเวทพิกัดขึ้นมาหนึ่งปอนด์นะครับเดิมทีจะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับล่าสุดนี้ปรับเวทไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าฝ่ายแดงนะครับก้องชัยมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสาม ลดจุดสามนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลามดำมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ด ลดจุดเจ็ดนะครับคู่นี้ก็ความสูงความยาวก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉลามดำดูว่าได้ลอยกว่านิดๆนะครับเรทนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับก้องชัยเป็นต่ออยู่ในราคาสิบต่อเก้านะครับดูว่าคู่ขี้สูสีเลยนะครับเรทนี่ไม่ห่างกันมากนะครับแต่ว่าผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องชัยชนายดอนเมืองนะครับสามฟอร์มสุดท้ายแพ้รวดนะครับแต่ก็ผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่าวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับน่าจะเอาชนะฉลามดำนายกวิทย์ทุ่งสงไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับเรทสิบเก้าอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับก้องชัยมองไปที่ฝ่ายแดงก้องชัยชนายดอนเมือง ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินแลมโบเล็กต่อโยธาพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าฝ่ายแดงดวงสมพงษ์มาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินแลมโบเล็กนี่มาน้ำหนักชั่งเหยียบตาชั่งทีแรกนะครับมา หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดห้า ลดไป หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็เหยียบตาชั่งครั้งที่สองนะครับก็ยังติดอยู่อีกจุดสี่นะครับก็ต้องเหยียบตาชั่งถึงสามรอบนะครับถึงจะผ่านตามพิกัดนะครับก็ดูว่าลดน้ำหนักสามรอบเลยนะครับแต่อาจจะลดไม่นานนะครับ คู่นี้นะครับความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับดูว่าได้ลอยกว่าได้สูงกว่าแล้วก็เก๋ากระดูกดีกว่าด้วยนะครับเลทเปิด สองหนึ่ง เลยนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับดูว่าได้เปรียบเรื่องกระดูกมวยนะครับประสบการณ์มวยแล้วก็ได้ลอยกว่าได้สูงกว่าด้วยเลท สองหนึ่งนะครับอยู่ที่ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับวันนี้ผมก็ชอบแล้วก็มองมาที่ฝ่ายแดงนะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับ ส่วนมวยชอบหนึ่งตัวนะครับที่ศึกมวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์นะครับบวกจิตเมืองนนท์นะครับมองไปที่คู่ที่สี่นี่เลยนะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับเลทเปิด สองหนึ่งนะครับมวยชอบที่ศึกมวยดีวิถีไทยมองไปที่คู่ที่สี่ฝ่ายแดงนะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ มาต่อกันที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมวยไทยเจ็ดสีก็ยังชกในระบบปิดอยู่นะครับไม่อนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามได้นะครับมีเพียงผู้เกี่ยวข้องเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้เท่านั้นนะครับแต่ก็ต้องผ่านการตรวจเข้มคัดกรองตามที่สบคกำหนดทุกประการนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนคู่มวยกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่ายังมีมวยรอบให้ลุ้นกันอยู่นะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนี่เป็นมวยรอบ ปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด สายสี่นัดที่สองนะครับฝ่ายแดงนี่วุฒิกรสวนน้ำทันคีรีนะครับหรือว่าปอเพชรศิริฝ่ายน้ำเงินก็คือเพิงพระการสอสละชีพนะครับหรือว่าบุมเด็กเซียนนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านี้วุฒิกรก็มาหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหกลด หนึ่งจุดหก นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงิน เพิงพระการมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปด ลดจุดแปดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันนะครับปัดหัวตัวเท่าเลยนะครับทางด้านวุฒิกรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับก็เที่ยวนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สอเทียนโพนะครับโดยมีพันตำรวจโทนะครับสุทธิชัยเทียนโพนะครับสารวัตรออสนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาครบเครื่องเลยสูงยาวเข่าแหลมนะครับขวางหน้าคำแทมยัดไส้แรงหลักเหลี่ยมดีนะครับศอกส่วนอันตรายนะครับแล้วก็ต่อโชว์ฟอร์มไว้หลังไฟหลังสุดนะครับนัดแรกในมวยรอบปูนเสือโชว์ฟอร์มไว้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้คว้าชัยชนะนะครับแต่ก็ถือว่าต่อยไว้ค่อนข้างดีเลยนะครับตามฟอร์มหลังนี้ชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนะครับ ส่วนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพิงพระการนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สอสละชีพนะครับจังหวัดลพบุรีโดยมีนายกด้งนะครับนายกจำเริญสละสละชีพนะครับนายก นายกเทศบาลเมืองลพบุรีนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาครบเครื่องเลยเหมือนกันนะครับดักเตะดักแทงนะครับสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกหนักแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีเหมือนกันนะครับเป็นมวยประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมคล้ายๆกันนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็มีชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับฟอร์มนี่คือว่าไม่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพิงพระการนี่ใช้สิทธิ์จากตัวสำรองนะครับโดยที่มาเข้าแทนเวรแทนทางด้านณรงค์เดชทรงเดชรถบ้านนะครับฝ่ายน้ำเงินเพิงพระการนี่ใช้สิทธิ์จากตัวสำรองนะครับคู่นี้ตามกติกาแล้ว ชกไว้คนละหนึ่งไฟนะครับแล้วก็แพ้ด้วยกันทั้งคู่ไฟนี้ก็ถือว่าเป็นการชี้ชะตาถ้าคนแพ้ก็จะตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับส่วนคนชนะก็จะไปรุ้นอีกหนึ่งนัดนะครับในนัดหน้านะครับวันนี้นะครับหลังชั่งเสร็จนะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิกรเป็นต่ออยู่ในราคาสองต่อหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าไฟสุดท้ายไฟหลังสุดนี้ชกกับทางด้านเกาะเต่าไว้ดีเหลือเกินนะครับหมดห้ายกนี้ดูว่ามีภาษีดีกว่าด้วยแต่ว่ากรรมการไม่ให้ผ่านนะครับให้แพ้ทางด้านเกาะเต่าไปก็ถือว่าชกไฟสุดท้ายชกไว้เข้าตาเซียนเลยนะครับเรทเป็นต่อ สองหนึ่งนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงวุฒิกรวันนี้ก็ยังมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพิงพระการสอสละชีพไปได้แบบสนุกนะครับเรท สองหนึ่ง อยู่ที่ฝ่ายแดงวุฒิกรมองไปที่ฝ่ายแดงวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นมีมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับเดิมทีจะเป็นฝ่ายพิฆาตสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายพิฆาตนี่ป่วยกระทันหันนะครับแจ้งถอนไปนะครับทีมทีมงานจึงไปดึงเอาทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมานะครับทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมามาเข้าเวรแทนนะครับน่าจะรู้ตัวไม่ไม่เกินสองวันนะครับน่าจะรู้ตัวไม่เกินสองวันนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ยังเป็นเกาะเต่าเพชรสมนึกอยู่นะครับยังชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับเดิมทีคู่นี้จะเป็นมวยรอบปูนเสือสายสี่นัดที่สองนะครับแต่ว่าพอพยัคฆ์ ทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมาเข้าเวรแทนฝ่ายพิฆาตน่าจะเป็นการชกนอกรอบนะครับแล้วก็น่าจะให้ทางด้านเกาะเต่าชนะผ่านไป ผ่านไปเลยนะครับแล้วก็ได้คว้าตั๋วรอบแปดคนสุดท้ายเป็นใบที่สามนะครับหรือว่ารอคำยืนยันจากทางทีมงานมวยไทยเจ็ดสีอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าครั้งนี้ย้ำว่าเป็นการชกนอกรอบไม่ใช่ไม่ใช่ชกในรอบบนเสือนะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับ ฝ่ายแดงพยัคฆ์นี่ก็มาหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเกาะเต่ามา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ด ลดจุดเจ็ดนะครับ คู่นี้ความสูงความยาวก็ถือว่าไม่แตกต่างมากมายนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาติทางด้านฝ่ายแดงพยัคฆ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับเป็นน้องชายของชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับที่พลิกเอาชนะทางด้านพรเสน่ห์ไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับแล้วก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรราชามวยไทยเหมือนกันนะครับเหมือนกับพี่ชายเลยนะครับโดยมีทางด้านเดียเกียรติเพชรนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นทางด้านเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเหมือนกันนะครับเตะขวาต่อยขวาหมัดหนักศอกแรงล็อกวงในมีคล้องรัดมัดตีบูดุดันนะครับฟอร์มหลังๆนี่ก็ถือว่าไม่ฟอร์มหลังๆนี่อาจจะยังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่ๆมาไม่ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนพลอยลุงเพชรที่เด็ดเก้าเก้าหลังจากนั้นชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนล่าสุดนี้แพ้คะแนนเพชรมาลัย เพชรเจริญวิทย์นะครับสามฟอร์มหลังนี้ถึงแม้ว่าจะแพ้ไปถึงสองชนะเพียงแค่หนึ่งแต่ก็ถือว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่ๆมาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเกาะเต่านี้เป็นนักชกจากร้อยเอ็ดนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรสมนึกนะครับโดยมีคุณสมนึกต้นโศกนะครับเป็นผู้จัดการนะครับใกล้ๆวันชกก็จะมาทำน้ำหนักนะครับที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะครับอยู่ในความดูแลของเฮียตีสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับทางด้านเกาะเต่านี่เป็นมวยซ้ายเป็นมวยเปิดเกมสาดแข้งซ้ายต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงปั้มรัดมัดตีบูดูดันปอดใหญ่ปลายแรงนะครับบูกาแลเก้าศูนย์นะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับแต่ว่าไฟสุดท้ายดูว่าชกอืดๆไปหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าไฟสุดท้ายถึงแม้ว่าชกว่าไม่ค่อยดีไม่ค่อยเข้าตาเซียนนะครับแต่ก็ยังคว้าชัยชนะมาได้นะครับนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าการหยุดไปนานจากโควิด สิบเก้า นะครับก็เลยกลับมาในไฟแรกอาจจะยังดูอืดๆอาจจะยังชกไม่ค่อยดีนะครับวันนี้น่าจะ มาดีกว่าไฟที่แล้วนะครับน่าจะทำได้ดีกว่าไฟที่แล้วนะครับคู่นี้นะครับหลังจากชั่งเสร็จเลทยังไม่เปิดนะครับเนื่องจากว่าทางด้านฝ่ายแดงพยัคฆ์ศักดิ์สตูนี่มาเข้าเวรแทนกระทันหันนะครับก็เลทก็เลยยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าผมดูไปที่ความพร้อมของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก่อเต่าเพชรสมนึกนะครับเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการอยู่แล้วนะครับความพร้อมน่าจะดูดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับไฟสุดท้ายนี่ไอ้เจ้าเกาะเต่านี่ก็ชกหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์อยู่แล้วเป็นประจำนะครับส่วนไอ้เจ้าฝ่ายแดงพยัคฆ์ศักดิ์สตูนี่เป็นนักมวยมาเข้าเสริมแทนนะครับ กระดูกมวยไม่ธรรมดาก็จริงนะครับปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะแล้วแต่ว่าไฟสุดท้ายเนี่ยแพ้เพชรมาลัยนี่ชกไว้แค่หนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับก็ดูว่าเวทพิกัดนี้ ไม่ธรรมชาติเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นี่น่าจะเสียเปรียบทางด้านฝ่ายน้ำเงินเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับแล้วก็ทางด้านเกาะเต่าก็เป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการด้วยความพร้อมน่าจะดูดีกว่านะครับเลทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้ต้องรอก่อนนะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินก่อนนะครับเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับเวทพิกัดดูได้เปรียบแล้วก็เป็นนักมวยตัวยืนในรายการนะครับความพร้อมน่าจะดูดีกว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลไปได้แบบสนุกนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเกาะเต่าเพชรสมนึก ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือมังกรทองสิทธินายกทวีปตะพงหรือว่าไดมอนด์เก้าแปดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวินมอรัตนบัณฑิตหรือว่าเพชรอัศวินสิทธิสารวัตรเสือพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงมังกรทองมาหนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสาม ลดจุดสามส่วนฝ่ายน้ำเงินวินมาหนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหก ลดจุดหกครับคู่นี้ฝ่ายน้ำเงินนะครับวินดูว่าได้ลอยกว่านิดๆนะครับได้ช่วงได้เปรียบรูปร่างได้ลอยได้สูงนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับมังกรทองนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับวงในล็อกรัดมัดตีรุนแรงหน้าเสือดีนะครับเจ้าถิ่นนะครับเคยแต่ว่าคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับทางด้านมังกรทองนี่เคยพลิกแพ้ไปช่วงท้ายๆนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็มีแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินวินนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ เอฟ เอ Group นะครับโดยมีเสี่ยต๋องเสี่ยเรียม เอฟ เอ Group นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงนะครับวงในไล่แขนของรัดมัดตีรุนแรงนะครับแต่ว่าเคยเบียดเอาชนะมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ คู่นี้นะครับ เรฟอร์มของสามฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินวินนะครับก็มีชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับฟอร์มนี่ถือว่าไม่แตกต่างกันนะครับคู่ขี้สูสีนะครับแล้วก็เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งด้วยเวทีที่เวทีช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะครับ ชกกันได้สนุกมากนะครับเป็นทางด้านมังกรทองนะครับที่ต้นๆใช้ ความเชื่อนะครับ ความเชื่อของสีเสื้อนี้นะครับชกในในถิ่นนะครับดูว่ากระแสเรทค่อนข้างจะเล่นทางด้านมังกรทองไปค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแต่ว่ายกสี่ไปพลาดโดนศอกนะครับแล้วก็มีตำหนิแผลแตกนะครับราคาจึงเหวี่ยงมาอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสุดท้ายเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินพลิกเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านมังกรทองไปได้นะครับวันนี้ก็มาแก้มือกันอีกครั้งหนึ่งครับโดยที่หลังชั่งเสร็จนะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับมังกรทองเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสามเลยนะครับมวยที่เคยแพ้อยู่ที่ที่เคยแพ้มานะครับเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสามนะครับดูว่าวันนั้นอาจจะเป็นการแพ้แบบพลิกล็อกนะครับวันนี้ผมก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมังกรทองสิทธินายกทวีปตะพงศ์นะครับดูว่าถ้าไม่เกิดอาการเสียทรงเสียอาการมวยหรือว่ามีบาดแผลมีตำหนิวันนี้น่าจะอาศัยบรรยากาศที่ดูได้เปรียบนะครับวันนี้ดูว่าเป็นเจ้าถิ่นเจ้าบ้านอยู่แล้วนะครับเจ้าบ้านชก ที่เวทีช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะครับเจ้าบ้านไม่แพ้ใครมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับวันนี้มังกรทองก็ไม่น่าจะทำให้กองเชียร์เจ้าบ้านผิดหวังนะครับเรทเปิด ห้าสาม อยู่ที่ฝ่ายแดงมังกรทองวันนี้ผมมองว่ามังกรทองน่าจะอาศัยสภาพแวดล้อมบรรยากาศที่ดูดีกว่านะครับเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านวินมรัตนบัณฑิตไปแบบสนุกคู่ขี้นะครับแล้วก็แก้แค้นได้สำเร็จนะครับเรทเปิด ห้าสาม อยู่ที่ฝ่ายแดงมังกรทองมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับมังกรทองสิทธินายกทวีปตะพง ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงนักรบแฟร์เทคนะครับหรือว่าแก่นสวนศศิประภายิมส่วนฝ่ายน้ำเงินกิ่งซางเล็กต่อหลักสองนะครับหรือว่าสิทธิพนมทองพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับมีการปรับเวทขึ้นมาอีกหนึ่งปอนด์นะครับเดิมที ขึ้นรายการไว้หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับแต่ว่าช่วงเช้าก็ทางด้านฝ่ายแดงนักรบนี่ก็มาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับลดไปหนึ่งปอนด์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ไม่รู้ว่าไป ทำน้ำหนักมายังไงนะครับช่วงเช้ามาเหยียบตาชั่งครั้งแรกเกินไปถึงมาเหยียบตาชั่งไป หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่ง ลดถึง สามจุดหนึ่ง เลยนะครับถือว่าลดน้ำหนักไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ลดชกช่วงบ่ายๆด้วยน่าจะ ต้องดูการชกประกอบนะครับเพราะว่าช่วงบ่ายๆเป็นช่วงที่อากาศร้อนๆนะครับน่าจะมีผลกับการยืนระยะท้ายๆหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าทางด้านกิ่งซางลด สามจุดหนึ่ง ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับนักรบนี่นักชกเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแฟร์เทคนะครับโดยมีเสี่ยเปรมเสี่ยบรรจงบุษราคำวงนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับสูงยาวเข่าแหลมวงในล็อกรัดปัดตีรุนแรงศอกสวนอันตรายบู๊ดุดันนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็มีชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินกิ่งซางครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เที่ยวนี้ก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ ดี เอ็น มวยไทยนะครับโดยมีดอนฮวน ดี เอ็น มวยไทยนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับอาวุธเร็วแล้วก็แรงนะครับดักเตะดักแทงหมัดหนักศอกศอกสวนอันตรายนะครับกระดูกมวยดีฟอร์มสดเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นทีมเยือนนะครับเพราะเดิมทีนี่จะต่อยอยู่แถบสายศึกวันทรงชัยนะครับแล้วก็หลังๆก็ย้ายมากลุ่มพลังใหม่นะครับวันนี้ต้องมาเยือนในสายศึกเกตเพชรนะครับถือว่าเป็นนัดแรกนะครับที่มาเยือนช่องเจ็ดสีนะครับผิดกับทางด้านฝ่ายแดงนะครับนักรบนี่ก็ชกอยู่ที่ช่องเจ็ดสีสายศึกเกียรติเพชรเป็นประจำอยู่แล้วนะครับฉะนั้นนักรบวันนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านกิ่งซางเล็กต่อหลักสองนะครับ วันนี้ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับนักรบดูว่าได้เปรียบเรื่องรูปร่างด้วยนะครับได้ลอยกว่าได้สูงกว่าแล้วก็อย่างที่แจ้งไว้นะครับว่าน้ำหนักช่วงเช้าของทางด้านฝ่ายแดงนักรบมาดูดีกว่านะครับมาสบายๆกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินอีกิ่งซางเล็กลดไปถึง สามจุดหนึ่ง ปอนด์เลยนะครับลดน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเรื่องกระดูกมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินแน่นอนนะครับเพราะว่าผ่านเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะเลยนะครับ ปะทะกับเพชรมรกตยอดกฤษดาล่าสุดนี้ก็ก้องธรณีก็ปะทะมาหมดแล้ว เบอร์กระดูกมวยดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูได้เปรียบปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับแต่ว่าวันนี้สั้นกว่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้น้ำหนักมาไม่สวยนะครับน้ำหนักมาไม่สวยเลยนะครับเรทก็ยังเชื่ออยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ กิ่งซางเล็กต่อหลักสองเป็นต่ออยู่ในราคา สิบเอ็ดต่อแปด นะครับแต่ว่าวันนี้ผมอยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับนักรบแฟร์เทคนะครับดูว่าวันนี้หนักมาสวยกว่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับได้ใหญ่ด้วยได้ยาวกว่านะครับก็น้ำหนักก็มาดีกว่าวันนี้น่าจะบทเบียดไปแล้วท้ายๆน่าจะยืนระยะได้ดีกว่าเพราะว่าช่วง ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับลดน้ำหนักเยอะไปปลายการยืนระยะน่าจะมีปัญหานะครับวันนี้เรทเปิด สิบเอ็ด แปด อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินกิ่งซางนะครับกิ่งซางเล็กนะครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับนักรบแฟร์เท็กซ์นะครับ สำหรับมวยชอบหนึ่งตัวที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงคู่ที่หนึ่งนะครับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีเรทเปิด สองหนึ่ง นะครับมวยชอบที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงนะครับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับ ขอมวยห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังนะครับมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะการลงทุนตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับและท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนลงทุนตัวไหนจิ้มตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยรวยเฮงเฮงทุกท่านสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องแฟนมวยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการจะตกนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ